รักทุกคน
มันลดคีย์นี่ มันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเสียงหนึ่ง
อยากอยากจะ
คือลบหนึ่งหมายถึงสอง semitone สอง semitone คือหนึ่งเสียงเต็ม
Where
อ่ะถามครูแอน
โซ่ลดเท่าไหร่
ลด
ลบครึ่งหนึ่งที่ภาษาคาราโอเกะ
เอาภาษาอะไรคือถ้าเนี่ยคือว่าถ้าในของดนตรีคือลบหนึ่งคือสองหนึ่งเสียงเต็มคือสอง semitone ถูกไหมคะครูแอน
แต่ถ้าภาษาของ
คาราโอเกะเท่ากับลบหนึ่งลบลบสอง
ผมลบแค่ครึ่ง
เท่ากับลบ
ลบครึ่ง
ลบครึ่งเหรอชัวร์เหรอ
ก็เขาบอกให้ลบครึ่งเขากลัวร้องไม่สว่าง
ลบหนึ่ง
คุณหนุ่มเขาบอกว่ากลัวร้องไม่สว่าง
เสียงค่ะครู
เหรอคือลงครึ่งเสียง
หนึ่ง semitone
นับลาวไง
semitone คือครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าลบสองผมร้องสบายเลย
เอาแบบไหนดี
ครูว่าเราทำได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมันอยู่ที่ว่าเราคือทุกอย่างมันต้องอ่ะ support ต้องพอวางเสียงต้องถูก ที่สำคัญคือกำลังใจต้องมี
กลัวเหนื่อย
ผมว่าวาง
ถูกไหมครูเห็นก็ท้อเอาท้อเอาท้ออย่างเดียวเราก็ได้คิดว่าแบบคีย์มันไม่ถึงคีย์อะไรอย่างเงี้ยไปคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเออ
เจ็บคอ
ถูกไหมไบร์ทก็เจ็บครูเห็นเมื่อวานซ้อมเหมือนนั้นแล้วซ้อมในคีย์ที่ไม่รู้มันถูกหรือเปล่าแล้วก็ใจแล้วมันก็เจ็บคอ
ยาไปแล้วก็เป็นง่วงกลับมาดีขึ้นแล้วค่ะไปนอนไป
ทำได้เดี๋ยวครูช่วยดูให้ไม่ต้องเครียด
เมื่อเช้าตอนแรก
เครียด
ป่วยกันหมดแล้วบ้านนี้
เครียดเครียดมันจะทำให้ทุกอย่าง
แบบไม่สบายบอกแบบรู้สึกเลยอยากนอน
หมดแรงเวลาถ้าเครียดอ่ะมันจะไม่มีอะไรเลย เราต้องมีแรงบันดาลใจ
ปีที่แล้วนี่เป็นมาแล้วอย่าง
แล้วก็มาเลย
ครบแล้วใช่ไหมครบยัง
ยังค่ะครูแอน
เออมันเหมือน
ป่วยกันหมดแล้วบ้านนี้
มีมีไปเขา
อาจารย์เขาป่วยกันหมดแล้วเนี่ยผมจะนอนหลับไม่ลุกขึ้นมาเรียนอยู่แล้ว
วันที่เธอได้บอกลา
หนูว่าป่วยป่วยเพราะแบบจิตเก็บกดแน่เลยเหมือนแบบว่าสุขภาพจิตเครียดแล้วก็แบบทำให้ร่างกายแปลว่าเป็นไหมคือ